เอาอันนี้นะ
ใจถ่ายยัง ขณะนี้เกิดการแย่งชิงเก้าอี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ให้น้องลงก่อนเดี๋ยวมันจะดึงอย่าดึงไปอย่าดึงไปอย่าดึงไปมันจะล้มอย่าดึงเออเอานั่งเนี่ยเออเกิดการแย่งชิงเก้าอี้กันครับ เนื่องจากว่าตอนนี้มีเก้าอี้อยู่แค่อันเดียว
เอาตัว
อ่ะจุนโตนั่ง
เอาตัวมือก่อน
จุนโตนั่ง เก่งค่ะพาน้องตบมือตบมือแปะแปะ
เอ
ตบมือแปะแปะ
อ
ตบมือแปะแปะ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 อาเจตาตบมือด้วยลูกตบมือตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะฮะเจตาตบมือตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะ
เอาถูกครับเร็วๆถูกครับเร็ว
ตบมือแปะแปะเจตาตบมือก่อนตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะ เจตาตบมือเจตาตบมือตบมือแปะแปะ
มันเรียนวัฒนาเยี่ยมโอ้โห
ตบมือแปะแปะเออ ค่ะทุกครับด้วยตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะอ่ะทุกครับด้วย ทุกครับทำไงทุกครับครับผมครับผม สงสัยไม่ไหวแล้วครับยา เอ้า